หลายปีก่อน เอ้นี่ท่าน ท่านคิดดีเหรอว่าเราจะมาทดลองการตรงลานเนี่ยฮะ นี่มันเป็นเถียงนาของที่เขามาเก็บข้าวโพดกันเลยนะ ถ้าไม่ก็ใครเห็นหรือไง ก็ทำไมเราต้องกลัวด้วยในเมื่อทหารสหรัฐเราก็คุ้มกันเราอยู่นี่หว่า อืมใช่เหรอท่าน ไม่ใช่ว่าพวกมันกลับไปกินข้าวเที่ยงหมดแล้วเหรอ ก็หันไปที่รถดี มันมีอยู่ปะล่ะถ้ามีก็ อืมฉันเชื่อหันไปดูสิ ไหน เออนี่สมศักดิ์ถ้าเกิดว่าไอ้นั่นมาตื่นแล้วท่านฝากบอกมันได้นะว่าท่านไล่มันออกน่ะ ได้เลย อ่ะ ไหนๆแล้วก็มาทดลองยานะ อะไรนี่สมศักดิ์นายช่วยบอกนั้นได้ไหมว่ายาเนี่ยมันคือยาอะไรแนวนายเกี่ยวมาจากที่ไหน ก็ยานี้ฉันเห็นแต่พวกเอ่อฉันได้มาจากตลาดมืดและพวกนั้นก็อาจจะบอกว่าเป็นยาบำรุงที่ดีมาก แล้วถามว่ามีใครเคยใช้ไหม มันบอกว่าเคยมี แต่ มันบอกชื่อคนว่าเบอร์เกอร์ เขาว่านายโดนหลอกแหละเออแต่มาเป็นยาที่ดีก็ได้นะท่าน อ๋อถ้างั้นเราต้องหาความทดลอง ว่าแต่ยานี้มันเป็นยาอะไรอะลองเอาตรวจสอบได้ไหม ยานี้เขาบอกว่าห้ามตรวจสอบถ้าตรวจสอบก็จะโดนตำรวจจับแหละ แล้วก็มันทำกลางเถียงนาเนี่ยเฮ้ถ้าคนเห็นก็มาทำไง ก็จับคนนั้นมาทดลองดิ เออว่ามึงฉลาดว่ะท่าน โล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 โอ้ยแม่นะแม่แม่ผมกิน เค เอฟ ซี กับเพื่อนมาแล้วก็ยังเรียกกูไปกินข้าวต้มแม่เนาะเฮ้ยเซ็งจริงเฮ้ยหนุ่มอ้าวใครเรียกวะ เอ้าทำไมเขาใส่สูทป้องกันขนาดนั้นน่ะมึงจะเรียกกูไปทำอะไรเนี่ยไปถ่ายหนังแอคชั่นระเบิดหรือไงฮะ เอาเดี๋ยวกูไปหาก่อนเมียวอึ๊บชัว เดสมอลเลยฮะ อ่ะฉันมาแล้วอุ้ยผมกูหาย อะไรโอ้ยเชื่อท่าน มีอะไรครับ โอ้มาพอดีเลยท่านขอหันหลังไปก่อน อ่า โอ้คุณชื่อว่าอะไรครับผมชื่อว่านายคมหลีครับผม ต้องไปกินข้าวต้มที่บ้านแม่มีอะไรรีบช่วยผมผมต้องรีบกลับไปกินไม่งั้นแม่ผมจะตีตูลายแล้วไม่ให้ผมเล่นเกมทั้งชาติเลยแล้วก็ไม่ให้กูเล่น Roblox ด้วย อ่าแล้วคุณเบล Roblox เหรอเออดิ โอ้ยขอโทษครับ อ่ะผมมีเรื่องผมมีใช่ไหมครับ คือผมจะให้คุณลองยานะครับเป็นยาบำรุง ยาบำรุงอะไรวะสัตว์เฮ้ยเชื่อเงียบๆนะท่าน อะไรครับอ๋อไม่เป็นไรครับนี่เป็นยาบำรุงพิเศษของเราครับผมที่เราซื้อมาจากตลาดมืดที่เป็นตลาดมืดที่ไม่เปิดไฟครับ ก็มันก็มืดไหมก็มันมืดไงก็มันมืดอยู่แล้วก็มันมืดไง มึงเถียงกูปะเนี่ย เปล่าครับ เออมางั้นเรามาทดผมขอทดลองกับคุณครับเป็นยาบำรุงที่ดีมากนะฉีดแล้วหน้าตาคุณจะกลายเป็นณเดชน์แล้วครับ โอเคได้เลยผมลอง อืม โอ้ยโอ้โอ้ยยาอะไรวะเนี่ย ไอ้ยาเหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งนึกว่าพิษสุนัขบ้าไอ้เหี้ยแม่งฉี่แล้วกลายเป็นหมาเลย อ้าวคุณ ฮะ หิวข้าว ใช่แล้ว แล้วกินอะไร ข้าวมันไก่ เล่นผิดบทที่หายแดกเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันกินฉันพวก เอ้ยนาทีจะ อืมชีสเบอร์เกอร์ โอ้ยไม่เสพติดเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งอ้าว ไอ้ เป็นไงบ้างเพื่อนกูสบายดี เมื่อเช้ากินอะไรมานะข้าวมันไก่เพื่อนทำไมไปกินส้มตำก็กูไม่อยากกิน โอ้ยซอมบี้มันเถียงกันเรื่องข้าวนี่นะ แบบนี้ไม่ไหวแล้วสิเฮ้ยพวก แกต้องตายซะเอ้ยโอ้โห โอ้ชิบหายละต้องมีประกาศก่อนไปหานักข่าวนักข่าวอะไรวะ เอา แล้วนักข่าวโหนกระแสไง อันนั้นพี่หนุ่มกรรชัยโว้ย เออน่าไปเถอะอ้า นะครับผมสำหรับข่าววันนี้โหนกระแสขอจบแต่เพื่อเรื่องเพียงนี้เจอกันใหม่ที่หัวไชเท้าจีนแตกครับผมบ๊ายบายผมหนุ่มจีนไซยากุเระไซยากุระที่ครับ คัดครับ เออคัดก็ดีแล้วอ้าวเสียงใครวะ อ้าวคุณนักทดลองคุณชื่ออะไรเนี่ย ผมเป็นนักทดลองจากประเทศเมืองเอ่อ ตุรกีครับผมตุรกีที่มาประเทศไม่ใช่เมืองนะ ผมมาจากเมืองตุรกีเป็นเมืองหลักเป็นเมืองของมันไงเอ้ย อ่าคือผมจะมาบอกว่าเรามีข่าวใหญ่ข่าวด่วนมากครับ เชื้อไวรัสซอมบี้ครับผม แล้วมันกลายพันธุ์ยังไงล่ะแพร่เชื้อทางอากาศ และก็กินคนแล้วก็การแพร่เชื้อทางการกัดครับ ยังไงอ่ะ อ่านี่ผมมีกลิ่นอยู่ลองดมดู ไหนเอามือมาดมดิ หอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ว่ะ เอาเฉย นี่แน่ โอ้ยซอมบี้ขาหัก นี่อย่าได้บังอาจมาทำ ฉันจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเลยนะเว้ยเรียกฉันว่าซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนแม่มึงอะ เอ้ยมึงก็พูดเสียงซอมบี้ดิมึงพูดเสียงคนไง เออผิดบทนี่หว่า เออกูแปลออกอยู่ทำไงมึงตายเออ เฮ้ย อะไรไปไปบอกทุกคนในประชาชนไอ้นี่ไม่ก็ไม่ช่วยอะไรหรอกแม่ง ไหนประชาชนวะอ้าว โอ้โหประชาชนกู ไอ้เหี้ยทำไมประชาชนกูเป็นอย่างนั้นวะน่ะ อืม โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ย เอ้าข้าวโพดข้าวโพด ไอ้เจ๊ยายอ้าย โอ้โหย ไอ้เจ๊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 ไอ้เจ๊เจ๊ เฮ้ยนี่บอกคนหนึ่งนายสิตบหัวคนละต่อไปโอเค โอ้ยตบหัวทำไมเอาตบหัวคนละต่อไป อ้าวพวกมึงเล่นบายกันนะเออ โอ้ใจก็ไปไหน ซอมบี้สมัยนี้มันเป็นซอมบี้แล้วเนี่ยซอมบี้มึง Gen Y เหรอมึง Gen อะไรเนี่ยมึง Gen Z วะเนี่ยซอมบี้ ใช่แล้ว อืมตอบกูด้วย นี่แบบนี้ฉันต้องเรียกฮีโร่แล้ว อืดฮีโร่จ้า เออโอ้ยหลับนี่ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วพัมคินฉัน เมลอน อ้าว โอ้ช่างมันเถอะเขาเป็นแค่นักวิทย์ธรรมดาน่ะ เอาล่ะแล้วใครจะมาต่อไปอ่ะเขาพ่นไง เออว่ะ เอาล่ะพวกนี่เราอยู่ในเมืองซาวาน่าเราจะต้องกำจัดพวกนั้น ก็ มันแพร่จะทางอากาศแต่ฮันได้ยินมาว่าถ้าเรามีภูมิคุ้มกันเราจะไม่โดนนะพวก แล้วนายรู้มาจากไหนเนี่ย ฮันแอบหยิบใบจากหน้าอกของไอ้นี่มามันมีบอดอยู่ มันชื่อว่าเชื้อไวรัสจีนฟู ระบาดแถบเมืองนิวออร์ลีน ถ้าที่ปลอดภัยก็คือนิวออร์ลีน หมายความว่าไงอะ ระบาดที่นิวออร์ลีนแต่มึงบอกว่าปลอดภัยที่นิวออร์ลีน ก็น่าจะเป็นจุดกักกันแรกที่สามารถทำให้เราปลอดภัยได้แล้วแต่มึงว่ามึงจะเลือกอะ แล้วมีที่อื่นไหม มีนะแต่ห่างห้าร้อยกิโล แล้วนิวออร์ลีนอะ สี่ร้อยกิโลโอเคไปนิวออร์ลีนโอเคปะไปไปไปเดี๋ยวดิมันต้องข้ามเมืองเลย แล้วไปไหนบ้างอะก่อนอื่นมันก็จัดข้างหน้านี่ให้ได้ก่อนเถอะ อู้จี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 ว้าย นี่ไอ้พวกอันนั้นมันหัวของฉันนะห้ามแย่งฉันกินไม่นี่มันหัวของกูต่างหากเอ้ย เฮ้ย ว่าแต่แล้ว เอ่มข้างหน้านั้นมันอะไรวะ เอ่มน่าจะเป็นมนุษย์ปะอุ้ยอาหารมื้อแรกของเราเราจะได้กินเนื้อมนุษย์เธอจะต้องมานั่งแดกไอ้เนื้อข้าวโพดใช่ไหมใช่พวกฉันไม่ชอบข้าวโพดเลยแหละ มันขมนี่ข้าวโพดแบบซอมบี้มันก็ต้องขมดิวะแล้วข้าวโพดหวานน่ะ ต้องเป็นข้าวโพดตัวเมีย ข้าวโพดขม ข้าวโพดผู้ชาย โอ้ยเจ้ามึงกดตีแล้วกูเนี่ยเออ ไปเลยวัวไปกินอาหารข้างหน้าแล้ว โอ้โหแม่งมากันไรเฮียเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอลูกเตะเฮ้ยโอ้ยเฮียตีนกูมาเอาอีกแล้วโอ้ยเออ นี่ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วหมัดธนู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 เออเอาหมัดธนูกู โอ้ยเหี้ยแม่ง โอ้ไม่นะแขนฉันเฮ้ยลูกไก่กินแดงเออ เออเออโอ้ยขากู อืมเหมือนจะไม่ดีเลยแฮะอ่ะยานี่ไปซะ ฉันให้พวกเออ อ่ะ พวกแค่ว่าแค่ซอมบี้แค่สองตัวฮันว่าก็ไอแอปเปิลมันก็ขาขาดแขนขาดแล้วเว้ย แต่กูมีปืนโอ้ย โอ้พวก ขาฉันฉันเอาไว้โปะฉันเอาไว้ซ้อมอยู่เลย ฮีฮีซ้อมอะไรล่ะก็ซ้อมเต้นแบบอะไรวะแจ็คสัน ฮีฮีไม่ใช่ละไอ้เหี้ย โอ้ยหลังกู อะไรพวกฉันว่าเราต้องหาอะไรที่มันแจ่มๆเพื่อจัดการข้างหน้านี้ให้ได้หมดในรวดเดียวถ้าเกิดว่าเราไล่ต้อนทีละหมู่ก็น่าจะ สภาพเดียวกับเนี่ยโอ้มึงล้อกูเหรอเปล่านะเดี๋ยวฮันเรียกช่างแอร์มาให้ ฮัลโหลครับ โอ้ยนี่ใช่บริษัทช่างแอร์ไหมครับ โอ้ผมขอแอร์ประกอบการเป็นปืน อาร์ พี จี สักร้อยลำหน่อยครับ แล้วก็ผมก็ขอพนักงานคนนึงมาอยู่กับพวกผมหน่อยนะครับ ทำไมเหรอครับโอ้ก็ตอนนี้ผมกำลังปรับพอมบี้ครับ โอ้ใช่เลยผมเตรียมดูข่าวไปเลยโอเคครับรีบไปนะครับถ้าคนมาช้ากว่านี้ผมจะยิงคุณได้เลยครับ เอ้ย ไปเลยมึงถือโอเคพวกอันโทรแล้ว นี่มึงโทรเรียกช่างแอร์เหรอ ใช่ไง แล้วมันไม่เรียกทหาร ตำรวจแบบเนี้ย เอ่อ ยำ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 ฉันไม่รู้อ่ะ โอ้ยแล้วเราจะเอาไงกันดีวะพวกกับซอมบี้ข้างหน้าเนี่ย โอ้มันน่าจะบุกมาแล้วด้วย เออแต่เหมือนเห็นแล้วบางอย่าง ใช่ กูเอง กูทหารไงกูเตือนแล้ว กูจะยิงตับมึง ว้า เฮ้ยซอมบี้ตื่น โอ้เชี่ยซอมบี้ เฮ้ยเอ้ย หัวโขกกระแมง นี่เฮ้ยมือถือมา ตายซะอีหน้าแกเออ โอ้ มือถือนี่เป็นอาวุธได้ด้วยแฮะ โอ้นี่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แน่เลย ปึ๊บโอ้ย ตัดแขน เออ โอ้ไม่นะพวกเราติดเชื้อ โอ้ยาฮันเจอยาโอ้ยพวกนี้มันก็เล่นยาเว้ย คนละยานะเอ้ยน้ำมันรถนี่นะอ๋อ เพราะว่าฮันมีแผนแล้วแหละ ขึ้นไปล่างสิ เอาล่ะ สตาร์ท ฮึไปเลยพวก เออว่าแต่เอาไงกันต่อดี ว้าว้า โอ้ย โอ้ยเล่นบ้าแล้ววะเนี่ย เอ้า เฮ้ย เมลอน อ่ะ เอาพวกเรานี้ไปให้เห็นมันอยู่ในรถน่ะ โอ้ ขอบใจพวก แล้วข้างหลังอ่ะ โอ้มันมีอีกอันใน อ๋อนี่เอาไปพวก เอาล่ะฟังกูนะมึงรีบขึ้นรถมาก่อน โอ้ยลูก มาล่ะพวกมึงรีบขึ้นรถมา แล้วกูจะพาพวกมึงขับหนีออกไปจากเมืองนี้ แล้วก็พา แล้วกูจะพามึงเผชิญกับข้างหน้านี้ด้วย พวกมึงพร้อมมาแล้วใช่ไหม พร้อมจะเผชิญข้างหน้าใช่ไหม โอ้ไม่นะคุณคุณครับช่วยผมด้วยเอ้ยเอ้ยหนีเอ้ยชื่อแทนกูโอ้ เหยียบคันเร่งเลยพวกเอ้ย เอ้ยว้าวไอ้เหี้ย เออ ชนไปเลยโอ้ย ไปเอออย่างนั้นก็ได้ยาเอายาไปด้วยเออ จบ